มึงจะทำอะไรกูเปล่า
ไม่ใส่ไม่ใส่
เออ
มาดิมาดิฟันดิฟันดิ
เอาซาเวียเหรอ
ฟันดิฟันดิ
ปล่อยเฮ้ย ซาเวียเหรอไอ้สัตว์ ซาเวียเหรอ เอาเสียรอบมัน เอาไอ้สัตว์มาซาเวียนะ เอามัน แม่ ครับแล้วก็มาขายตัดหน้ากูกูเลยบอกว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
ขายเนี่ย มึงขายราคาเท่าไหร่
อะไรนะ
มึงรู้ไหมว่ามึงขายราคาเท่าไหร่
อันนี้ไม่รู้แต่คือไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
ถามว่าการขายของเรารับมาเท่านี้เราพอใจขายเท่านี้
ไม่เดี๋ยว กุ้งมึงจะขายแค่คนเดียวที่นครนายกใช่ไหมหรือว่า
ไม่ใช่เบนพูดแบบนี้ก็ไม่ถูก
มึงจะมาไล่กูไปขายที่อื่นไม่ใช่
ไม่ใช่กูไม่ได้ไล่กูบอกมึงว่าขายตรงนู้นได้ไหมเพื่อนเข้าใจป่ะกูบอกดีๆ กูบอกว่าขายตรงนู้นได้ไหม
แต่เมื่อกี้มึงทำไม่ถูกนะมีดมึงเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มีดกูไว้
เมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้มึงถือทำไม
ติดรถ
มึงจะฟันยังไง
มึงเดินปรี่เข้ามาเนี่ยมึงจะทำร้ายร่างกายกูหรือเปล่าจะเอาปืนมายิงกูหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาไอ้เหี้ยมึงขายของเขาจะมาซื้อของหรือเปล่า
ไอ้ถ่ายกูดิ
ไหนใครจะมาซื้อของ
ถ่ายกูดิ
ใครจะมาซื้อของเดินปรี่มาจะมายิงกูมาทำร้ายกูหรือเปล่าก็ไม่รู้เข้าใจป่ะกูมีไว้ป้องกันตัว
อ๋อ
ต้องเข้าใจด้วยไลฟ์สดถือไว้ เข้าใจป่ะกูต้องไปปกป้องทรัพย์สินกูมีทรัพย์สิน
มึงจะไม่ให้มันขายกุ้งใช่ไหมหรือว่าไง
ขายได้กูไม่ได้ว่าเข้าใจป่ะแต่ให้เกียรติกูนิดนึงกูขายอยู่ก่อนจะขายเมื่อไหร่ได้ไหม
เอาแล้วมึงทำอย่างนั้นทำไมเข้าใจบอกนะ
อะไรนะ ไม่ใช่แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงอะความรู้สึก
มึงลองนึกความรู้สึกตอนที่มึงมาขายดิมึงขายตัดคนอื่นเขาอะ
กูไม่เคยไปขายตัดใครหรอกกูจะบอกให้ขายของอ่ะ กูชอบพูดตรงไปตรงมามีเหตุผล
ไม่ใช่ไอ้ที่ไอ้โทรบอกกูอ่ะมันบอกว่า พวกมึงพาพวกไปเดินไปสองสามคนไป อะไรมันเนี่ยกูเลยออกมาเนี่ย
ไม่ใช่มึงต้องเข้าใจด้วยกูเดินไปบอกดีๆพูดถูกไหมกูไปบอกว่าไอ้เกรงใจเราสักนิดนึงไอ้มาขายตัดราคาแล้วมาขายตัดหน้าเรามันไม่ถูกต้อง
มันใช้คำพูดนี้แล้วบอกว่าแล้วที่กูบอกดีๆนะ
กูพูดแบบนี้เลย ไม่กูบอกว่าเรารู้จักกัน
คำพูดแบบนี้มึงถูกป่ะถามไปดิ มึงพูดแบบนี้กูบอกดีๆนะ
อะไร ไม่
แต่ถามว่าการค้าขายมึงจะขายอะไรมึงก็ขายไป
ไอ้เสือ ลุกขึ้นมาเป็นพยานนี่น้องพี่บอกเขาดีเปล่าบอกดีเปล่าพี่พูดจาดีไหม
ตอนแรกก็คุยก็บอกให้ปรับราคาลง
พี่ก็บอกดีๆนี่หว่าบอกว่าเนี่ยกูขายอยู่ก่อน
นี่ถามกูมานั่งขายตั้งแต่เช้านะมึงมาที่หลังกูอีกนะ
ไม่ใช่ขายของเนี่ยมึงไม่ต้องไปอะไรกันหรอก
เข้าใจ
มึงขายต่างคนต่างขายเข้าใจป่ะ
กูเข้าใจแต่ว่าไม่ใช่แต่มัน แหมมึงก็ต้องเข้าใจกูด้วยดิมันมาขายข้างหน้ากูขายทุกวันนี่
กูขายทุกวันอะไรวันนี้วันที่สองร้านค้าเขาก็บอก
เข้าใจไหม แล้วเนี่ยมึงแบบมึงมาจอดเหมือนแบบมึงปาดหน้ากูแล้วมึงไม่เกรงใจกูเลยกูพูดถูกไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอก
ตอนนี้ขายได้หมด
ไอ้เหี้ยมึงดูอย่างชลบุรี
เข้าใจ
พัทยาเขาขายเรียงกันเขายังไม่มีปัญหากันเลย
ถู กอันนี้มึงพูดถูก
แล้วมึงจะมาอะไรขายของเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่ต้องไปซาเวียใส่กันหรอก
ถูกกูรู้กูพูดถูก มึงพูดถูก
กูไม่ชอบที่แบบว่า
มึงพูดถูก
มันมานั่งอยู่กับเมียมันแล้วแบบว่ามันอยู่กับเมียสองคนเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
แล้วมึงไปเดินแบบ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
มึงฟังกูนะเบนซ์นะกูเนี่ยยกไปเนี่ยกูไปวางข้างหน้ามันน่ะกูจะให้มันรู้ในความรู้สึกที่ว่าขายถูกกว่าแล้วขายตัดหน้าความรู้สึกมันเป็นยังไงมึงเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเนี่ย
เรื่องนั้นน่ะมึงเลิกคิดไปได้เลยว่าขายตัดนงตัดหน้าคนขายของอ่ะเขาไม่ได้กลัวขายตัดหน้าหรอกมันอยู่ที่ของถ้าของดีอ่ะเขาก็มาซื้อมึงเข้าใจป่ะ
มึงพูดถูก
มึงไม่ต้องไปถึงราคาหรอกไอ้เหี้ย
เดินไปหมดไอ้เหี้ยลูกค้าประจำเอาไปหมด
ถ้ากุ้งมึงดีเนี่ยใครก็มาซื้อมึงเข้าใจป่ะ
พูดมีเหตุผลเพราะของกูสดทุกวันสดทุกวัน
ก็นั่นแหละเขาก็มาซื้อมึงมึงจะไปซีเรียสอะไรเรื่องคนขายกุ้งไอ้เหี้ยสมมติมีอีกร้านหนึ่งมึงก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกไอ้เหี้ยเขาค้าขาย
มึงพูดถูกมึงพูดถูก เข้าใจมึงพูดถูก
แต่กูไม่ชอบที่แบบว่าจะไปแบบเดินไปอันนี้มัน
กู ไม่ กูไม่มีกูโทรศัพท์พูดดีๆถูกไหมเพื่อน
ก่อนที่มึงโทรศัพท์มึงเดินไปกี่รอบมึงเดินกันไปกี่รอบ
กูเดินไปดูน้องกู
น้องมึงอยู่ไหนมึงเพิ่งให้น้องมึงเดินลากของไปขายเมื่อกี้เนี่ย
ก็ใช่ไง
มึงเดินไปที่รถเอ้ยขายอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ไม่ใช่แล้วผมหาเรื่องพี่ยังพวกผมหาเรื่องพี่ยัง
แล้ว มึงขี่รถมาโวยวายไอ้ที่เฮ้ยขายไม่ได้ขายไม่ได้การกระทำมึงไม่ถูกของที่ตรงนี้ขายของได้ทั้งหมด
ไม่ ใช่ กูไปทำอะไรใส่มึง
ไม่ต้องไปทำอะไรแต่มึงจะเดินปวดอะไรกูขายของลูกค้าอยู่กูหยิบของให้ลูกค้ามึงก็เดินไปพูดที่อะไรปวดกูอยู่นั่น
โอ้
พอสมควรทำไหมตอนขายของอ่ะ
มึงใช้คำว่าป่วนนี่มันไม่ถูกต้องนะเพื่อน
และการกระทำที่มึงทำปวดไหมกูถามเลยดิ
แล้วที่มึงเนี่ย
ต่างคนต่างขายของไหมพี่
แล้วเนี่ยมีดเนี่ยไอ้มึงถ่ายดิ
เนี่ย
เอาถ่ายดิเอาถ่ายเลย
เนี่ย มึงกล้าฟันกูไหม
กูไม่กล้าฟันหรอกจะฟันมึงทำไมมึงไม่ได้ต่อยกูนี่
ไม่ใช่
ถ้ามึงต่อยกูอะกูฟันแน่ ถ้ามึงต่อยกูสักทีนึงกูฟันแน่นอน
มึงไปหยิบมาเลยมึงหยิบมาเลยมา
จะหยิบมาทำไมแล้วจะไปหยิบมาทำไมจะไปหยิบมาทำไมของไว้ป้องกันตัวทรัพย์สินกูกูมีทรัพย์สิน
มึงหยิบมาเลยเนี่ย
ถ้ามึงมาบุกรุกร้านกูหรือมาทำเนี่ยกูเอาเรื่องแน่นอน
ไม่ใช่หรอก กูเดินไม่ได้ถือมีดเลยกูไม่ได้กลัวนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ก็รู้ว่าไม่ได้กลัวกูก็ไม่ได้กลัวหรอกมีดน่ะเข้าใจป่ะ
ไม่ได้กลัวนะกูบอกไว้ให้
แต่ถ้ามึงมาอันธพาลมาซาเวียหรือมาอะไรแบบเนี้ยกูก็ไม่ยอม
ไม่ใช่ กูไม่ได้ซาเวียหรอกมึงอะไปหาเรื่องมันก่อนใช่ป่ะ
เข้าใจป่ะ กูไม่ได้หาเรื่องกูไปหาเรื่องอะไรฮะขายของน้องขายของ
ก็ถามมาเนี่ย
สวัสดีครับพี่เอาอะไรดีเรื่องเลยครับผม
ถือมีดไป
มึงเดินพุ่งมาเลยมึงเดินพุ่งมาเลยมึงจะปืนมายิงกูหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไหนปืนอ่ะ
ไม่รู้ปืนอยู่ไหนไม่รู้แต่มึงเดินพุ่งมากูไว้ป้องกันตัว
ไหนปืนอ่ะ มึงฟังกูนะอย่างมึงอ่ะไม่ต้องใช้ปืนหรอกเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
เนี่ยมึงตัวกูไม่ได้ตรงเนี้ย
โอ้นี่มาท้าต่อยไอ้นี่มานี่มาท้าต่อยตัวต่อตัวอะไรไว้
ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลยเพราะว่ากูมีข้อความที่มึงโพสต์ไว้อยู่ตั้งนานแล้วแต่กูไม่ได้อะไรนะ
มาท้าต่อยตัวต่อตัว
ที่มึงบอกว่าเจอกูมึงจะมาใส่กูถูกไหม
มึงพูดหรือเปล่า
มึงจะดูข้อความไหม
ฮะกูไม่ดูไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันจบไปแล้วกูไม่ดูกูไม่คุยหรอก
ฟังนะ ฟังนะครับมันบอกว่าถ้ามันเจอผมนะ มันเจอผม
มึงหรือเปล่าเป็นคนพูดมึงหรือเปล่า
มันจะเดิ นมาใส่ผมนะแต่เนี่ย
โอ้ยมึงหรือเปล่าพูดกูไม่เคยพูดหรอก
ผมมาถึงที่เลยนะผมมาถึงที่นะ
กูโอ้ย ไปซาเวียที่อื่นกูจะขายของไป
มึงจะดูข้อความไหม
กูไม่ดูเรื่องที่ผ่านมากูไม่สนใจกูทำมาหากินกูไม่วุ่นวายใครแต่มึงมาซาเวียกูไม่ถูกต้องแบบเนี้ย
เข้าใจทำมาหากิน เข้าใจว่ามึงทำมาหากิน
ไปที่อื่นได้ไหมล่ะไปที่อื่นได้ไหม
แต่ว่า
ไปที่อื่นได้มึงก็ไปเอาของ
ไอ้อ่ะ
เอาไปเอาของกลับมาไอ้ปาเสือถือกล้องไปยกของกลับมาน้องไป
แต่ว่า มึงฟังกูนะ
ว่า
ไอ้ขายมึงก็อย่าไปยุ่งกับมันเข้าใจไหม
กูไม่ยุ่งอยู่แล้ว
โอเคแค่นั้นที่มันโทรไปบอกกูอ่ะคือมึงเดินไป
เอาอะไรเลยพี่เรื่องเลยครับ
วุ่นวายกับมันแต่ถ้ามึง
กูไม่มีคำว่าวุ่นวายหรอก
ขายแล้วไม่ไปยุ่งวุ่นวายมันโอเคกูจะไม่อันนี้ปัญหากับมึงเลย
กูเรียกเลยพี่เรียกเลยครับ
ถ้ามีอีกนะกูไม่พูดแล้วนะ กูไม่พูดแล้ว
มึงจะทำอะไรก็ทำคือกูไม่ได้กลัวมึงแค่นั้นแหละ
กูก็ไม่ได้กลัวมึงเข้าใจป่ะ
กูทำมาหากินกูไม่วุ่นวายกับใครแต่ถ้ามึงจะมาซาเวียหรือหาเรื่องกูไม่ยอมหรอกกูบอกไว้เลย
แค่นั้น มึงก็ไปซาเวียมันก่อนเข้าใจป่ะ
กูไปโทรบอกดีๆเลยบอกว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเพื่อนกูนี่เคยรู้จักกันมากูก็ให้เกียรติมึงนะกูก็บอกว่าไอ้มึงมาขายตัดราคากูมาขายตัดหน้ากูพี่พูดถูกไหมเสือพี่พูดถูกไหม
ไอ้มึงพูดดิ
มันทำไม่ถูกแบบนี้ต้องให้เกียรติกัน
แล้วก่อนหน้าที่มึงจะพูดอย่างเงี้ยสิ่งที่มึงไปพูดมันไม่ถูกมึงบอกเฮ้ยมาขายอย่างนี้ไม่ได้กูขายมาก่อนมึงพูดอย่างนี้
กูพูดเล่นแบบนี้พูดเล่นกับมึงเข้าใจเปล่า
เอา พูดเล่นแต่คนค้าขายคำพูดเล่นให้กูบอกเฮ้ยมึงไปขายที่อื่นไปอย่างนี้กูก็พูดเล่นกับมึงได้ดิแต่การกระทำที่มึงทำกับคำพูดที่มึงพูดอ่ะมึงถือลังไปวางตัดหน้ากู
และที่มึงมาจอดรถตัดหน้ากูมันก็คล้ายๆกันอ่ะ
เอากูถามกูมาจอดตั้งแต่เช้ามึงเพิ่งมามึงจะมาว่ากูตัดหน้ามึง
เสือพูดนี่เรามาขายกี่โมงแต่เราไปขนของมายังไงเนาะ
หลายวันแล้ว
พูดนี่เป็นพยานได้ชัดเจนดิ
มึงมาขายกี่โมงมึงบอกมึงขายทุกวันทุกวันไม่ได้ไง
กูเอาของกลับมาให้แล้วเนี่ยนะกูเอาของกลับมาให้แล้ว
แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันโอ
โอเค
กูไม่อยากจะยุ่งกูแค่โทรบอกดีๆว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่
เค
มึงก่อนที่มึงจะโทร
ถูกต้อง
ไม่ใช่ในกล้องมึงจะพูดเงี้ยแต่ที่ไอ้มันบอกกูไม่ใช่เข้าใจป่ะ
ไอ้ไปพูดแบบไหนกูไม่รู้แต่กูบอกดีๆ
ก่อนที่มึงจะโทรนี่มึงใช้น้องเดินมากี่รอบแล้วมึงก็ไปกี่รอบ
กูบอกว่าไอ้ทำแบบนี้ไม่ถูกนะมาจอดรถตัดหน้าเราเราขายกุ้งอยู่แล้วมาเอาไอ้ทำถูกไหมล่ะไอ้ต้องรู้อยู่แก่ใจ
ไม่เกี่ยวคนค้าขาย
ต้องรู้อยู่แก่ใจไอ้ต้องรู้อยู่แก่ใจ
ถามว่าที่เขามีขายก็เพื่อให้มาตัดหน้า
กูพูดถูกไหมล่ะต้องรู้อยู่แก่ใจว่าจอดรถตัดหน้ากูขายอยู่แล้วก็ราคาก็กดราคาขายตัดหน้ามันเหมือนตัดหน้ากันอ่ะแต่กูไม่ได้ว่าอะไร
แค่นี้นะ มันจะเหมือนตัดหน้าได้ไงกูขายกูจะรู้ไหมมึงขายของลงเท่าไหร่การค้าขายมันมีคู่แข่งกันทั้งนั้น
ก็เข้าใจแต่มึงก็น่าจะให้เกียรติกู
ถามว่ากูกินกำไร40 บาทกูพอใจแต่มึงจะมากินเยอะๆก็เรื่องของมึง
ไม่ใช่มึงจะข้ามหัวกูไม่ให้เกียรติกูเลย
กูขายราคานี้มึงโหลดลงมาให้เท่ากูได้มึงก็ทำ
มึงทำเหมือนมองข้ามกูเลยมึงเข้าใจป่ะกูก็คนนะเว้ยมึงจะมองข้ามกันได้ไงอ่ะคนอ่ะ
กูไม่รู้คนมึงมองข้ามหมดอะ
กูไม่ได้ มึงใช้คำพูดว่ามองข้ามไม่เป็นไร มึงใช้คำพูดว่ามองข้ามไม่เป็นไร
ใช่กูคนมึงไม่รู้
ใช่
สายตากู
ครับผมไอ้ปาถือกล้องมาชัดๆน้องถือกล้องไว้
สรุปไม่ยุ่งกับมันนะ
กูไม่ยุ่งวุ่นวายหรอกกูไม่ยุ่งวุ่นวายกูทำมาหากินของกู
ไม่ยุ่งนะ โอเค แล้วสรุปมึงจะไม่ใส่อะไรกับกูใช่ไหม
กูทำไมกูต้องไปทำอะไรมึงอ่ะ
อ๋อโอเคไม่ใส่นะ
แล้วมึงจะทำอะไรกูเปล่า
ไม่ใส่ไม่ใส่ มาดิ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 
ไอ้มึงซาเวียเหรอ
มาดิ
ปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ย เฮ้ย
ซาเวียเหรอ เอาพี่กล้วยน้ำไอ้ เอาไปถ่ายไว้ ถ่ายไว้ เดี๋ยวกลัวเรื่องมึงได้สัตว์ไปโรงพักเลย ซาเวียนะ ซาเวียเหรอ เดี๋ยวพี่ประกันเอง เดี๋ยวเรื่องเงินไม่ต้องห่วงหนูประกันเอง แม่มาซาเวียกูไอ้สัตว์ เอามาเนี่ยไป มาเนี่ยถือไว้ มาเนี่ย
แบตจะหมดแล้วพี่
ดูนะครับเอามีดผมไปจะมาฟันผมนะดูเลยคุณตำรวจดูเลย ดูเลยมาซาเวียผมต้องมาหากินนะครับ ดูเลยครับพี่น้อง
มีดมึงนะกูยึดไว้ก่อนกูรอให้ตำรวจ
โอ้ยมึงอ่ะเป็นคนมาซาเวียกูไม่กูจะมาฟันกู
สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกัน
กูไม่กลัวหรอกเอาปืนมายิงกูเถอะ
กูไม่กลัวมึงด้วย
เออ เก่งเหลือเกินเปิดกูก่อนด้วยฮะ ตัวตัวเปล่าอีกรอบเปล่ามึงอ่ะเฮ้ยตัวตัวอีกรอบเปล่า มาตัวตัวอีกรอบเปล่ามาดิ ตัวตัวอีกรอบเปล่ามาดิตัวตัวอีกรอบเปล่ามาน้องกูคาใจมา เอาซาเวียเสียโซโล่มันเอา โซโล่เลยเอา โซโล่เลยเสียนักไอ้สัตว์ เออเอาแม่งให้แตกตายไปเลย เอาเสียล่อมัน เอาไอ้สัตว์มาซาเวียนัก เอามัน เออแม่ แหมกูเลยอยากเอาเองเหลือเกินอ่ะ เอา เดี๋ยวซาเวียนักไอ้สัตว์เสียถอยออกมาน้อง ถอยออกมาเอาแม่งให้เป้าแตกไปเลย เดี๋ยวอย่าไม่ต้องพออย่าใช้ไม้อย่าใช้ไม้ อย่าใช้ไม้แค่นี้มันก็จะตายแล้ว แค่นี้มันก็จะตายแล้วอย่าใช้ไม้ ซาเวียไอสัตว์มาหาเรื่องผมขายของ
เดี๋ยวใจเย็น
ไอ้เหี้ย
จำป้ายทะเบียนไม่ได้ผมเห็นแวบๆ
เพิ่งกลับมาจากโรงพักใช่ไหมเมื่อกี้
กระบะสีเทาครับกระบะแต่งสีเทา แล้วก็รถทีวีคันนึง ใช่แล้วรถ รถทีวียี่ห้ออะไร ไม่รู้แต่ผมเห็นว่ากระบะสีเทา มีรถเก่งด้วยคันหนึ่ง รถเตี้ยคันหนึ่งรถสูงคันหนึ่งครับ
พ่อค้าขายกุ้งมีการชกต่อยกันบริเวณ ตรงเยื้องๆโลตัสนครนายกนะครับ ขณะนี้ ผู้ก่อเหตุได้มีการกลับมาเอาคืนกันนะครับ โดย ขนพรรคพวกมา จำนวน10 กว่าคนนะครับ รถ3 คันอาวุธครบมือ เบื้องต้นจาก ที่ทราบจากผู้เสียหายนะครับมีทั้งอาวุธมีดอาวุธปืนนะครับ พ่อค้ากุ้งกำลังจะไปส่งกุ้งนะครับ ได้โดนผู้ก่อเหตุขนพวกมา ลุมทำร้ายนะครับได้วิ่งหนีเข้าไปในป่านี้นะครับ
ผมกำลังจะยกนี่พี่แล้วก็วิ่งกันมาเลย
อันนี้คือรอบที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
เราขายกุ้งอยู่
ใช่พี่เนี่ยถุงกุ้งกระเด็นเลยด้านหลังผมวิ่งหาต้นไม้แอบก่อนครับ
กำลัง ไปดู ที่โรงพยาบาลนครนายกนะครับ